รอบวันนี้เนี่ยยังมีข่าวสารที่น่าสนใจนะครับติดตามได้จากข่าวดี NBT ขอบอกครับ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีการจัดโครงการรู้ก่อนผิดคิดก่อนพลาดนะครับเพื่อเผยแพร่ความรู้และวิธีการรับมือกับปัญหาโซเชียลบูลลี่บุหรี่ไฟฟ้านะครับโดยพันเอกนายแพทย์ภาคโรหานชุนนายแพทย์ใหญ่นะครับหน่วยบัญชาการสังคม สงครามพิเศษหมอยอดนักรบสุดแกร่งนะครับผู้ร่วมภารกิจช่วย 13 ชีวิตติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นวิทยากรถ่ายทอดเรื่องราวการช่วยเหลือ 13 หมูป่าในถ้ำหลวงเส้นทางการศึกษาและก็แรงบันดาลใจนะครับกว่าจะมาเป็นคุณหมอเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็กและก็เยาวชนตลอดจนผู้เกี่ยวข้องที่ให้ สามารถนำแนวความคิดนะครับที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์และก็ก้าวไปสู่การเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมต่อไปในอนาคตครับ
นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เปิดอบรมคุณธรรมและจริยธรรมเด็กและเยาวชนประจำปี 2566 เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนจำนวน 100 คนในอำเภอโคกสำโรง มีความรู้ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมอันดีงามค่ะ ประพฤติตนได้อย่างถูกต้องตามทำนองครองธรรม ไม่ขัดต่อศีลธรรมและจารีตประเพณี ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม และการอยู่ร่วมกันของผู้คนในสังคม ให้ห่างไกลจากอบายมุขทั้งปวงด้วยค่ะ
หลากหลาย